สวัสดีครับ ปล่อย iOS 17.0.2 ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS 17.1 Beta ออกมาให้อัปเดตกันทันใจ ไม่ต้องรอกันนานเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 17.1 Beta 1 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 17.1 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 17.0.2 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 17.1 Beta 1 บน iPhone 15 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเยอะเลยครับ การอัปเดตใหม่นี้ความเร็ว CPU ไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ GPU ลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 15 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 14 Pro Max ปรากฏว่า iOS 17.1 Beta 1 ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยใช้ไป 6% และ 94% ในขณะที่ iOS 17.0.2 ตัวเต็มใช้ไป 2% และ 18% ใช้เพิ่มขึ้น 4%ครับ การอัปเดตเป็น iOS 17.1 Beta 1 บน iPhone 15 Pro Max ความเร็ว CPU ยังดี แต่ GPU ลดลงและใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่นี่ก็ยังเป็นเบต้าแรกครับ ยังมีเวลาแก้ไขอีกนานกว่าตัวเต็มจะมา เพื่อนๆที่ต้องการใช้คุณสมบัติใหม่ๆ รวมถึงต้องการเสียงแจ้งเตือนแบบเดิมกลับคืนมา ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องแบตเตอรี่ อัปเดตกันต่อได้นะครับ แต่ถ้ากังวลเรื่องแบตเตอรี่ จะรอดูในเบต้า 2 อีกทีก็ได้ครับ มาเมื่อไหร่ติดตามการรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ